ท่าทางครูเยอะนะเว้ยเพราะวันสุดท้าย
วิดีโอ
อ้าวไอ้เหี้ย
น่าเกลียดมาก
แป๊บแป๊บ เออ
โอ๊ย
นี่แต่งกันหรือเปล่าเนี่ย
เออ โอ้ยกูเสียงโคตรดังเลยอ่ะ
สวยมาก หมดแล้ว หมดแล้วพอ
คือวิดีโอตรงนี้ก็จะตลก ของกล้อง
สูงขนาดนั้น
ซูมซูม
ไหนไหนดูได้กี่วิแล้ววะมาเล่นต่อมาเล่น
หลายละนาทีกว่าละ ยิงเลยไอ้ยิงเลย จะมึงถ่ายดิเดี๋ยวกูจะไปยืนไกลเอง
กูถ่ายยังไงอะ
มันกดอยู่แล้ว เฮ้ยเอาอันนี้ไปเก็บดีไม่ถ่ายแล้วเล่นดีกว่า
เออแล้วหมดยัง พี่อยู่ไหน
อยู่นี่
ไปไหนเอาวิดีโอมาดูดิ
ใครเอาไป